สวัสดีครับคุณผู้ชมทางวอลเลย์บอลนะครับก็ต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของการ recap การแข่งขันวอลเลย์บอลมาดามหลุยส์ไทยแลนด์ลีกนะครับของฝั่งหญิงนะฮะหลังเกมครับเกมสัปดาห์ที่ 5 นะครับประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับก็เดินทางกันมาถึงคู่ที่ 3 ของสัปดาห์ที่ 5 นะครับเป็นเกมในวันอาทิตย์นะครับที่ 22 ธันวาคม 2567 ซึ่งก็เป็นครึ่งหลังของเลกแรกกันแล้วนะครับเกมที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามในคลิปนี้นะครับก็จะไปดูเกมคู่ระหว่างสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคนะครับโลมาสีชมพูครับลงสนามพบกับ Hand in Hand รือเสาะราชมงคลธัญบุรี VC นะครับซึ่งเกมการแข่งขันในคู่นี้ทำการแข่งขันในเวลา 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงนะครับถ่ายทอดสดด้วยทางช่อง GMM 25 นะครับจริงๆช่วงที่ทำพรีวิวกันไปนะครับในเกมคู่นี้กับทางพี่ปักขุมเล่นเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นเกมที่ทางสุพรีมเนี่ย จะเล่นยากที่สุดในการเจอกับทีมที่ไม่ได้อยู่ในโซนลุ้นแชมป์ด้านบน 3 ทีมนะครับโหแต่กลายเป็นว่าพอเล่นกันไปจริงๆแล้วเนี่ย ถือว่าข่มใส่ทาง Hand in Hand แบบทุกมิติเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของเกมเนี่ยไปว่ากันนะฮะผลงานที่ผ่านมาครับสุพรีมก่อนหน้านี้4นัดชนะมา4นัดรวดนะครับยังไม่เสียเซตให้ใครนะครับแล้วก็เกมการแข่งขันนัดสุดท้ายที่เล่นเนี่ยก็ตั้งแต่เมื่อวันที่4ธันวาคมนะฮะเนื่องจากว่า ถูกเลื่อนขึ้นมาก่อนน้องๆนักกีฬาหลายคนติดภารกิจเล่นกีฬาแห่งชาตินะครับก็ไปเล่นในนามจันทบุรีกันมาเกือบทั้งทีมนะครับแล้วก็ได้แชมป์มาด้วยมีแค่ใบเตยนัทธิมากุบแก้วนะครับที่ไปเล่นให้กับปทุมธานีแล้วก็ได้รองแชมป์ไปนะครับ <coughs> ฟอร์มค่อนข้างดีเลยครับสุพรีมแต่ว่าพวกเขายังไม่ได้เจอกับทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือนครราชสีมาแล้วก็ขอนแก่นนะฮะการจัดทีมครับของทางโค้ชกิฟวิรวรรณอภิญญาพงศ์นะครับก็เลือกใช้มือเซตเป็นกนกพรแสงทองนะครับในการออกสตาร์ทบอลเร็ว2คนเป็นทางปลื้มจิตถิ่นขาวกับกัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับผู้เล่นหัวเสาวิสราศรีทาเลอร์ครับกลับมาจาก LP Bank หนินบินอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากไปเล่นสโมสรชิงแชมป์โลกมาแล้วก็มาช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะลงไขว้กับกติกาแก้วพินนะฮะโดยที่มีทางด้านของ ตัวตีจากแดนหลังออกสตาร์ทโดย นัทธิมากุบแก้วนะครับหรือว่าน้องเตยนั่นเองตัวรับอิสระก็จะเป็นทาง สุภัตตาไพโรจน์แล้วก็ณัฐมนเหลืองวัฒนาวิไลนะครับขณะที่แฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรี VC ครับทีมของโค้ชแจ็คมนชัยอุณหกะนะครับก็ผลงานในเกมล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะทางแก่นนครมกชมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC ไป3-1 เซตก็ถือว่าอยู่ใน safe zone พอสมควรนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ปลอดภัย 100% กับโปรแกรมที่ยังต้องลงเล่นต่อถ้ารวมนัดสุพรีมแล้วก็นัดที่เหลือในช่วงเลกแรกเนี่ยก็คือรวมทั้งหมด3นัดนะครับก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนัดนี้ครับ ลูกทีมของโค้ชแจ็คที่ชนะมา2แล้วก็แพ้มา2นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4คะแนนเนี่ยก็เลือกส่งมือเซตลงมาเป็นศศิประภามณีวงศ์นะครับ ผู้เล่นบอลเร็ว2คนวันนี้ใช้สปายอมรดาเลิกสว่างยืนคู่กับ วนิดาพึ่งพินนะครับหรือว่าน้องแพ็คเป็นดาวรุ่งนะครับเรียนอยู่ชั้นปี1มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี VC อดีตผู้เล่นของทางโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนะครับหัวเสานันทพัฒน์ มูลจะคำนะครับยืนไขว้กับธัญพรศรีโซ่โดยที่มีอชิรยาพรกำใจบุญนะครับหรือว่าน้องหยกที่ยืมมาจากสุพรีมเนี่ยเป็นผู้เล่นตัวตีจากแดนหลังนะฮะแล้วก็ตัวรับอิสระเป็นทางกนกวรรณแสงอุทัยกับซัมซูเซงนะครับเกมนี้เนี่ยมีผู้เล่นของทางแฮนด์อินแฮนด์เนี่ยได้ลงสนามเจอกับทีมเก่าอย่างสุพรีมเนี่ยถึง7คนเลยนะครับโหบางคนนี้ก็ไปแซวกันว่าเป็นในส่วนของสาขาใหญ่เจอกับสาขาย่อยก็จะมีขึ้นให้ตามรูปนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับไล่กันมาเลยก็หลายคนมากนะครับน้องซัมซูเซงน้อง นายธัญพรปิยวรรณพุทธรอดใช่ไหมฮะ นครินทร์พรบุตรดาสศิประภามณีวงศ์อมาราเลิกสว่างแล้วก็อัจฉริยาพรกำใจบุญนะครับหยกกับส้มโอเนี่ยนะครับหยกอชิรยาพรกำใจบุญกับส้มโอเนี่ยก็มาในสัญญายืมตัวนะครับแล้วก็ได้รับการอนุญาตให้ลงเล่นกับต้นสังกัดที่แท้จริงได้ในเกมนัดนี้นะครับ เกมการแข่งขันที่ออกมาครับอันนี้พูดโดยรวมๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่ารูปแบบของเกมเนี่ยคือทั้ง3เซตเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะครับคือ สุพรีมเนี่ยเดินสั้นเป็นหลักนะครับคือบอลของสุพรีมเนี่ยถือว่า บอลแรกเมื่อวานในการที่จะรับลูกเสิร์ฟของทางแฮนด์อินแฮนด์เนี่ยประสิทธิภาพสูงมากคือผมนั่งดูเกมอยู่ในสนามแล้วก็นั่งจดสถิติอะไรไปต่างๆเนี่ยคือบอลแรกของสุพรีมเนี่ยที่วิ่งนะครับที่มือเซตไม่สามารถทำงานได้เนี่ยมีอยู่ไม่เกิน2ลูกเลยนะครับแล้วก็รับเสิร์ฟพลาดไปลูกเดียวที่เป็นลูกเสิร์ฟ ace ของทางแฮนด์อินแฮนด์นะครับคือเมื่อวานบอลแรกยอดเยี่ยมมากพอบอลแรกยอดเยี่ยมปุ๊บเนี่ยสุพรีมเดินสั้นง่ายเลยตามถนัดเลยบอลเป็นบอลที่มีบอลใหญ่เจอบอลเล็กบอลผู้ใหญ่เจอบอลเด็กนะครับคือทางปลื้มจิตถิ่นขาวเนี่ยเดินเกมดุดันมากๆนะครับเล่น ในสนามเมื่อวานเนี่ยถือว่าเปล่งประกายรัศมีของตำนานสุดยอดผู้เล่นไหลหลังออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับตำนานผู้เล่นบอลเร็วบอลไหลต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องชมมือเซตทางกนกพรแสงทองด้วยนะฮะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมมากแจกจ่ายบอลได้หลากหลายมากโยกบล็อกของทางแฮนด์อินแฮนด์เนี่ยเรียกได้ว่าหลงตลอดนะครับไม่สามารถที่จะเซฟกลับมาเล่นได้น้อยมากๆจริงๆนะครับนอกจากนี้น้องเฟิร์นริซาศรีทาเลอร์เนี่ยเมื่อวานก็อาจจะไม่ได้ถือว่าตีทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ว่า จังหวะของเฟิร์นในการรับบอลเนี่ยพลาดไปแค่น่าจะลูกเดียวนะครับที่เป็นลูกเสิร์ฟ ace ของทางน้องนายธัญพรเนี่ยนะครับโดยรวมมวลรวมของเกมเนี่ยเก็บกวาดหลังบ้านได้ดีมากๆคือผู้เล่นหลายคนของทางสุพรีมเนี่ยก็ล้ามาจากการแข่งกีฬาแห่งชาตินะครับเพราะว่าเกมมันก็เพิ่งจะจบไปเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมครับแล้วก็พักวันเสาร์แล้วก็ต้องเล่นต่อในวันนี้เลยได้ซ้อมรวมตัวกันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าต้องแบ่งไปซ้อมกับกรุงเทพมหานครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการ rotate ผู้เล่นได้ดีนะครับโดยเฉพาะมือเซตเมื่อวานได้เล่นทุกคนเลยนะครับทั้ง กนกพร วราพรภูมิเจริญ แล้วก็กุลภาเปี่ยมพงสารนะครับ ก็มีการเฉลี่ยเกมลงมาเล่นกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ปลื้มจิตก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อช่วงสักครู่นี้ว่าทำคะแนนได้ทุกมิติเลย ถ้าเป็นบอลหน้าตาข่าย <laughs> ไม่ว่าจะบอลสั้นหน้าสั้นหลังไหลหลังนะครับ แล้วก็ จับบล็อกได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะอาจจะบล็อกคิวไม่เยอะแต่ก็ถือว่ามีการเซฟบล็อกที่เยอะมากนะครับ ขณะที่แฮนด์อินแฮนด์พยายามที่จะ <coughs> เล่นบอล จากแดนหลังนะครับ แล้วก็พยายามจะเล่นบอลโครงสร้างเข้าสู้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่สุพรีมเสิร์ฟดีทุกคนเลยนะครับ เมื่อวานนะฮะก็เลยบอลแรกเนี่ยมันวิ่งค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยบอลที่ต้องแก้ไขของทางแฮนด์อินแฮนด์เนี่ยก็มันได้แค่ป้ายไปครับมันไม่สามารถที่จะได้ตีอย่างเต็มศักยภาพ ก็เลยโดนเกมรับสุพรีมเขาเก็บกินได้แล้วก็เซฟบอลกลับมาโจมตีกลับได้คือทำ first ได้ไม่ดีนะครับทางด้านของแฮนด์อินแฮนด์หรือ ราชมงคลธัญบุรีวีซีคือเล่นกับบอลที่เขี้ยวเนี่ยบอลที่เขามีเกมหน้าตาข่ายดุดันเงี้ยคือแฮนด์อินแฮนด์ก็ ต้องพยายามที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมาให้ดีมากกว่านี้คือเกมหน้าตาข่ายเมื่อวานเนี่ยเป็นรองมากเลยนะครับคือไม่ต้องสู้เลยนะครับเมื่อวานก็ไม่มีทางอัมพรย่าผาด้วยที่ก็ ไม่ยังติดภารกิจส่วนตัวแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาลงช่วยทีมได้นะครับก็เลยทำให้แฮนด์อินแฮนด์เนี่ยเป็นรองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มือเซตอย่างศศิประภามณีวงศ์เมื่อวานก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยนะครับก็โดนเปลี่ยนตัวทุกเซตเหมือนกันนะครับทางโค้ชแจ็คมนชัยก็พยายามแก้เกมตลอดเหมือนกัน นะฮะแต่ประเด็นหลักๆคือตีไม่ตายด้วยนะครับโซนรับของสุพรีมก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่ทำผลงานได้ดีในเกมที่เจอกับ แก่นนครอย่างนันพัฒน์ที่วันนั้นกดไป25เนี่ยแต้มก็ลงมาเหลือ12นะครับอาชิริยาพรที่ก็ คงมีความตั้งใจที่จะทำให้ต้นสังกัดที่แท้จริงได้เห็นนะครับในการที่ถูกปล่อยยืมตัวออกมาเมื่อวานก็ถือว่าเป็นเกมที่กลางๆนะครับน้องหยกก็ตี ออกสตาร์ทในช่วงเซตแรกก็พอดูดีนะครับแล้วก็ค่อยๆหายไปนะครับแต่โดยรวมก็ยังมีแต้ม2หลักอยู่ดีคือโดยรวมเกมในคู่นี้ สู้กันในหลายมิติทั้งบอลเสิร์ฟบอลบล็อกบอลโจมตีจากทางหัวเสาแดนหลังและบอลเร็วแฮนด์แฮนด์เนี่ยแพ้ทุกประตูนะครับก็เลยแพ้ไป0-3 เซตสุพรีมเอาชนะไปได้ 25-14 25-18 และ 25-17 คะแนนนะครับ ไปดูใบสกอร์ที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันครับ ของสุพรีมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า ทั้งทีมเนี่ยมีแต้มกันทุกคนเลยนะครับ <laughs> น่าเหลือเชื่อมากนอกจากลิเบโร่นะฮะผู้นำในการทำคะแนนเป็นปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับ19คะแนนนี่เล่นบอลเร็วนะครับคะแนนนี่ เยอะกว่าบีหลังกับหัวเสาแบบชนิดที่เรียกว่า เท่าตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะที่เหลือเนี่ยไม่มีใคร2หลักเลยนะครับก็ตามมาก็จะมีวริศราศรีทาเลอร์ทำไป9นะครับกติกาแก้วพินทำไป9นะครับแล้วก็น้องเตยณที่มาทำไป8เนี่ยคือ3บอลหลักของทางสุพรีมเนี่ยได้กันไป9 8 9นะครับก็คือ12 13 14เนี่ยหมายเลข12 13 14นะครับก็ เมื่อวานก็เล่นเหมือนว่าเซฟแรงนิดนึงด้วยสุพรีมพยายามปิดสกอร์ให้เร็วนะครับในแต่ละลูกนะฮะ เนื่องจากว่านักกีฬาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ร่างกาย สดมาก 100% นะครับขณะที่แฮนด์อินแฮนด์ครับได้นันทพัฒน์ทำไป12นะครับตามมาด้วยอชิรยาพรกำใจบุญทำไป10นะครับที่เหลือก็จะเป็นกัญญากรลังบุภาก็ทำไป6นะครับน้องนายธัญพรเป็นอีกวันที่ เจอทีมใหญ่แล้ว ผลงานถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแต่ว่า วันที่เจอทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งนัดเปิดฤดูกาลกับศรีสะเกษและแก่นนครเนี่ยทำได้ดีแต่พอเจอทีมใหญ่3ทีมเนี่ยเล่นไม่ออกนะครับ มีน้องส้มนักเรียนพรได้โอกาสลงมาด้วยเมื่อวานในเซตที่3นะครับก็โค้ชแจ็คให้โอกาสลงมาแต่ว่าก็ยังถือว่า เวลาจะยังน้อยไปนิดนึงแล้วก็ต้องน่าจะ ไป เพิ่มในส่วนของเกมรับบอล หรือว่าการยืน defense แล้วก็การเข้าทำคะแนนให้มันเคี่ยวมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับน้องแพงวนิดาเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็เป็น น้องนักกีฬาที่มีความตั้งใจและความมุ่งมั่นนะครับอายุยังน้อยประสบการณ์ยังน้อยก็เก็บเกี่ยวกันต่อไปทำไป4คะแนนนะครับ ส่วนอื่นๆที่น่าสนใจครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้สุพรีมเนี่ยถือว่าโดดเด่นกว่าแฮนด์แฮนด์พอสมควรแล้วเข้าป้ายไปก็คือการบล็อกนะครับกด block killer ไปถึง13ครั้งนะครับโอ้ ถือว่าเยอะเลยนะครับโดยที่กนกพรได้ไป2นะครับริซาได้ไป2แล้วกติกาได้ไป3นะครับบอลเร็วอย่างปลื้มจิตกับกัญญารัตน์ขุนเมืองก็ได้ไปคนละคะแนนนะครับ ขณะที่ทางด้านของ Hand in Hand เนี่ยได้บล็อกไป3นะครับจาก กัญญากร2แล้วก็ พัชราใจรักไปลูกหนึ่งมือเซตสำรองนะครับเซิร์ฟเอสสุพรีม4 Hand in Hand 1นะครับนี่ก็คือสถิติต่างๆที่น่าสนใจใน เกมคู่นี้นะครับ สถานการณ์นะครับหลังจากจบเกมนี้นะครับสุพรีมก็ชนะ5นัดรวดนะครับมี15คะแนนเต็มยังไม่เสียเซตครับเก็บเงินรางวัลไปแล้วเหนาะๆ 500,000 บาทหลังจากลงเล่น5นัดนะครับแต่หลังจากนี้ครับเกมใน2นัดสุดท้ายของสุพรีมเนี่ยอันนี้คือเกมที่เป็น สิ่งที่พวกเขา จะได้ชี้วัดและว่าดีพอที่จะก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ไหมในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้าครับวัน ศุกร์ที่27นะครับ ธันวาคมนะครับสุพรีมจะมีโปรแกรมลงสนามพบกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ในเวลา 6 โมงเย็นที่เดอะมอลล์นครราชสีมานะครับ ขณะที่ Hand in Hand เนี่ยก็ เกมหน้าก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะสำคัญที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับในการเจอกับนครปฐม SSRU จะเล่นเป็นคู่ปิดท้ายสัปดาห์นะครับในวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 กับนครปฐม SSRU นะฮะก็ถ้าชนะการันตีไปต่อได้เลยถ้าแพ้ต้องไปลุ้นต่อนะสุดท้ายกับทางนครนนท์แล้วก็ ทีมที่ชนะ 2 นัดหรือว่า 1 นัดนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าแฮนด์อินแฮนด์ก็น่าจะ ต้องเร่ง ศักยภาพออกมาให้ไวที่สุดนะครับก่อนที่จะ ไม่ให้ตัวเองต้องไปเหนื่อยมากในเกมสุดท้ายนะครับเพราะว่าแฮนด์อินแฮนด์โปรแกรมก็จะเหลือเจอกับทีมในกลุ่มเดียวกันอีก 2 นัดก็คือนครปฐมแล้วก็หลังปีใหม่เนี่ยเกมนัดสุดท้ายก็จะเจอกับนครนนท์ซึ่งเล่นเป็นคู่ปิดท้ายสัปดาห์เหมือนกันก่อนจากกันในคลิปนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูบทสัมภาษณ์ของทาง โค้ชฤทธิชัยโค้ช1ฤทธิชัยบิดานะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทางแฮนด์อินแฮนด์เมื่อวานก็กล่าวอะไรเอาไว้หลังจากจบเกมที่แพ้กับสุพรีมไป 0-3 เซตแล้วลากันไปเลยในคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับพูดถึงเกมในวันนี้นิดนึงครับ
ก็เกมในวันนี้นะครับก็ ต้องดูในภาพรวมก่อนนะครับก็คือสิ่งที่เราเตรียมตัวมาคือเน้นทำวันแรกเน้นทำวันเสิร์ฟนะครับก็ทำได้ดีขึ้นนะครับแต่เวลาเราโดนทำเสิร์ฟใส่เนี่ยแล้วโดนบล็อกสี่มือเนี่ยการเอาตัวรอดของเรามันยังแบบ เด็กยังไม่เก๋าอ่ะนะครับฉะนั้นแล้วเวลา เราโดนตีไปโดนบล็อกแล้วเขาเซฟขึ้นมาได้แล้วเขาเดินสั้นได้ครับ ทำให้ ทีมเราเล่นยากเพราะว่า ต้องยอมรับว่าสุพีมเนี่ยก็คือ บอลสั้นอย่างพี่หน่องเนี่ย ผมยังคิดว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ตอนนี้ครับ
ในคอมเมนต์ถามหาพี่แจ็คอมพรจากผาครับวันนี้
คือวันนี้พี่แจ็คเขาจะสอนวันสุดท้ายแล้วของแคมป์นะครับก่อนจะหยุดปีใหม่แล้วก็วันที่24เนี่ยพี่แจ็คจะมาร่วมซ้อมกับทีมแล้วจนยาวจนถึงแมตช์วันที่5เลยครับก็ เจอแน่นอนครับแมตช์ที่นครราชสีมา
ครับเกมหน้าที่เราจะต้องไปเจอกับนครปฐม SSRU เรามีการประเมินทีมนี้ไว้ยังไงเรามีเป้าหมายไง
โอ้อันนี้คือผมคิดว่าบิ๊กแมตช์ที่สุดสำหรับพวกเราแล้วนะครับเพราะว่าถ้าใครชนะนี่ผมคิดว่าเลื่อนชั้นแน่นอนขึ้นชั้นแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีครับจากสัปดาห์นี้ไปเนี่ยเราต้องโฟกัสให้เต็มที่แล้วก็ มองเป็นจุดเดียวกันนะครับเพื่ออะไรเพื่อ ให้ทิศทางของการเตรียมทีมจนไปถึงวันแข่งขันเนี่ย เราแบบซ้อมมาอย่างดีแล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วย
ท้ายฝากขอบคุณกองเชียร์ที่มาให้กำลังใจวันนี้เยอะมากครับ
โอ้วันนี้ล้นหลามจริงๆครับยังไงผมก็
ทางบ้านด้วยฮะ
ขอเป็นตัวแทน นะครับของน้องๆแล้วก็ของผู้บริหารแล้วก็นักกีฬานะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากจริงๆครับที่ติดตามเชียร์แล้วให้กำลังใจพวกเรามาตลอดทั้งในคอมเมนต์ทั้ง ช่องแชทนะครับช่องทางสโมสรนะครับขอบคุณมากจริงๆครับเดี๋ยวยังไงเราต้องหาของรางวัลมาแจกแน่นอนครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ